โดโด้และไก่โดโด้ <laughs> มาแล้ว Deity Roulette Leveling ติดว้าวติดเลย Yes ได้มันกันอีกครั้งหนึ่ง การอะไรเอ่ยดูสิ ลุ้นลุ้นลุ้น อ๋อ รู้แล้วไม่ยากไม่ยาก ควานนะควาน กินอาหาร โอเค ฮัลโหลอีกแล้วใช่ไหมฮัลโหลเราก็ ซาลุต เปล่า ลุยยาว ไม่มีแฟร์ เพราะว่าเลเวลสิงลงมานะ งั้นใช้ไฟ2ฮะ โอเคตัวเดียวตัวเดียว อะไรอ่ะ ไว้ก่อนนะ เมื่อกี้ติดอะไรไม่รู้ <laughs> เลยช้าไปนิดนึงลุยใหม่ สแกต103ดันเลเวลต่ำมา โอเคขอเซต ทันเดอร์ กับ วิสาด ปึ๊บกลับมาก่อนนะโอเคไป ก็เซตทันเดอร์กับวิสาด1นะเพื่อให้อยู่ใน dungeon ต่ำๆได้ดีหน่อยนะ ไป2ไป2หมด วิสาด ไม่ไหวฮะก็ต้องเล่นเดี่ยวๆฮะ ไม่แรงพอ LE ของเรา ค่ารวมของเราไม่แรงพอแล้ว โอเค ท่าเดียวเราเนี่ยแหละเร็วสุด โอเคท่าเดียว ท่าเดียวอะแรงกว่า เขาบอกว่าได้ของมาไหม มันไม่จำเป็นต้องใช้อ่ะ แต่ถ้าอยากจะเอาก็เอาอะไปเอาก็ได้ เนี่ยจริงๆมันไม่จำเป็นต้องใช้อ่ะมันเป็นแค่ ของเสริมมันเป็นประตูเสริมนะโอเคไปเอาก็ได้ ซึ่งจริงๆที่จำเป็นต้องใช้มันมีอยู่2อัน โอเคไป ไปได้แล้วเอาแล้ว แต่เรา ไม่อยากพิมพ์แชทฮะ โอเคพึ่ง อีกคนก็บอกว่ามันรู้ฮะ we are good หมายถึงว่าจริงๆไม่ต้องเอาก็ได้อะไรเงี้ยไอตัวเมื่อกี้เหมือนเข้าใจเหมือนเราอะ โอเค สการ์ดติดไหม พึ่งก่อนนะ พึ่งก่อน เพราะพึ่งมันจะต่อยจนตัวตายแล้วก็ แทงอาจตายได้เหมือนกัน สกัด โอเค ตายก่อน โอเค แป๊บนึงนะ iPhone ดับไปครับ แชทเลยมองไม่เห็นนะแป๊บหนึ่งนะ แต่ ไม่รู้ว่าแชทมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวแป๊บ แต่ตอนนี้ขอลุยดันก่อนนะฮะแชทเดี๋ยวค่อยดูนะแป๊บหนึ่ง ขอลุยดันจบก่อนเดี๋ยวไปดูแชทตอนจบดันนะโอเคไป อันนี้ตัวสำคัญต้องระวังให้ดีเพราะว่ามีท่าดูแม้เราตายได้ โอเคไป ถ้าติด status Doom ต้อง ยืนบนแท่นที่สว่างไว้นะฮะก็จะแก้เรื่อง Doom ได้ พึ่งมาก็ทำพึ่งฮะ พึ่งมาทำพึ่งฮะ Thunder ไป3ไป1ไป1นี่ไงถ้าดูมาแล้ว ถ้าดู มา ติด Doom เราต้องเคลียร์ status Doom นะเป็น priority หลัก โอเค วิสาด ถ้าดูมาอีกแล้ว ติด Doom อีกแล้วติด Doom โอเค พึ่งมาพึ่ง ข้าพึ่ง ข้าพึ่งจัดการไว้ก่อน Thunder ถ้าดูมาอีกแล้ว ติด Doom อีกแล้ววิ่ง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  เอ้ย Thunder Cloud ทานโทษพิซซ่าตายแล้วโอเค ตื่นเต้นนิดนึง <laughs> แล้วใจหน่อยๆเดี๋ยวจบดันก่อนนะค่อยไปเสียบ ชาร์จ iPhone แป๊บ ค่อยดูแชท โอเคลุยมัน พอดีมันเป็นเกมเต็มจอฮะมันก็เลยซ้อน แชทขึ้นมาไม่ได้แต่ แชทของเพื่อนๆที่บอร์ดชาร์จอยู่จะเห็นนะ อยากให้เข้าใจ <laughs> ไม่อยากให้ทำเป็น Windows Mode เพราะว่ามันจะทำให้ frame rate ตกครับ โอเคเข้าใจกันเนอะ โอเคลุย ก็เลยแยกไปดูแชทที่ iPhone อาจจะดูเหมือนจะกระแดะแต่ไม่กระแดะนะครับ <laughs> มันจำเป็นอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้จริงๆเข้าใจเปล่า เดี๋ยวเลย โอเคแล้ว iPhone ก็มีแอปนะแอป YouTube Gaming เพื่อนๆไปดาวน์โหลดได้เลยนะ YT Gaming แอป ดูละถ่ายทอดสดได้อย่างดีนะแล้วก็ ชาร์จเชิร์ตโอเค ไปลุย เปิดประตูกัน ลงให้บอดีดิลงให้บอดี ลงให้บอดี เก็บเอาตัวไหนอะตัวไหน โอเคตัวเดียวกัน โอเค โอเคไปเปิดประตูนี้ก่อน มาดิมาดิ เฮ้ยแทงมา แทงหลับ สงสัยอเมริกาเขาง่วงนอนนะ <laughs> บอกว่าข้าพเจ้าอยากหลับแล้วตีสี่แล้ว ตีสี่ตีห้า <laughs> เกลุยเข้าห้องนี้เลย yes สุดยอด ขอเอา The Fruit of Knowledge ก่อนนะเป็นกุญแจสำคัญในการเปิด ทางลับไปสู่ ห้องลับ ที่เก็บคลังสมบัติ เยอะๆ แล้วก็เปิดประตูหัวหน้าอย่างไม่มีศัตรูนะ สกัดสกัดซันเดอร์กาวสกัดโอเค ชื่อดันว่า The Sunken Temple of Kwan ควานหรือควอนนะครับ ควอนนะน่าจะควอน โอเคข้าพเจ้า ขอไปเก็บ ของก่อน โอเค เขาเก็บให้แล้วเราลุยต่อ ตอนนี้เราเหมือนเป็นรุ่นพี่เลยฮะ <laughs> มาดูแลรุ่นน้อง ของ อเมริกาเขานะ คนอเมริกาก็เพิ่งเล่นกันนะ นี่เราเป็นลูกพี่และลูกพี่ สกัด สกัด สกัดโอเคตายหมด ไปต่อ เดี๋ยวขอดูคุณภาพการถ่ายทอดแป๊บหนึ่งนะ โอเคอยู่นะ อ้าว แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคอยู่ กลับไปนิดนึง โอเคเพื่อนๆเราแป๊บหนึ่ง อ๋อเห็นแชทแล้วไม่เป็นไรฮะบอกแล้วไม่ซีเรียสแต่อย่าเน้นนะ ขอย้ำอย่าเน้นนะ โอ้ยคนไลฟ์ เมืองนอกเยอะแยะใช่ไหมทั่วโลกเขาก็ อย่างนี้ทั้งนั้นแหละฮะใครจะมาดูก็ช่างเหอะเรา ไลฟ์ของเรานะ โอเคไหมคุณคิงเจ อย่าเน้นครับ เดี๋ยวมันจะยิ่งไม่มีคนมา ผมไม่ซีเรียสฮะไม่ซีเรียส โอเค ไปลุยต่อ เห็นแชทแวบๆเมื่อกี้นะ เฮ้ย ผิด step ไปนิดนึงเมื่อกี้ โอเคแต่กลับมาได้แล้ว โอเคทอนข้าว บางคนก็อาจจะอยากดูเนื้อเรื่องบางคนก็อาจจะดูอยากดูดันก็แล้วแต่ฮะ แล้วแต่คนชอบเลยแล้วก็บาง ยังไงเดีย คนไทยไม่ค่อยชอบเกมก็เลยไงเกมเสียตังค์นะ อันนี้เกมเสียค่ารายเดือนนะ ไม่เป็นไรฮะ เราไม่ซีเรียสนะ โอ้โห ผมเป็นทำเป็นงานอดิเรกอยู่แล้วเป็นงานเสริมนะผมเป็นนักลงทุนอยู่แล้วฮะ นักลงทุน VI Value Investor นะ เฮ้ยไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะโอเคหัวใจ Thunder ไป3ไป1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  Thunder วิสาด โอ้โห limit break กันเลยทีเดียว คุยอะไรกัน โอเค LB เรียบร้อยอย่างรวดเร็ว โอเค <laughs> ยิ้มกันใหญ่ บอกเออมันเร็วจังนี้ <laughs> รู้นะให้คนอื่นนะ โอเค ไป ไป แล้วก็ ไป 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 ไปพันธข้าว ทางโคตร วิสาท พันธข้าว ไปสาม ไป พันธข้าว ไปหนึ่ง หรือว่าเสียงไมค์ดังไปบอกด้วยนะฮะ ผมปรับไมค์ดังมาก ไปหนึ่ง ไปหนึ่ง อีกอย่างเป็นเวลาทำงานของคนอื่นเขาด้วยใช่ไหม มีแต่เด็กๆนะเด็กๆ ปิดเทอมกันก็คงเล่นเกมของตัวเอง ไม่เป็นไรหรอก มีสดย้อนหลังอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา วิซาร์ด Thunder Thunder โอ้เรียบร้อยแตก Thunder ไปสาม เจอ ปากกาซะเลย โอเคเขาจะไปกันไหมไป โอเค เพราะบางทีเขาอยากจะเปิดประตูลับไปเอาของนะ Thunder เหนื่อยฮะ ก็เลยอาจจะเงียบลงหน่อยนะ <laughs> ไม่อาจจะไม่ได้พูด โอเคสแกน สแกน สแกนโอเค เปิดประตูเซซามี โย Thunder ไปสาม ไปหนึ่ง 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 สแกน Letting Style Thunder Y 3 Thunder ไปหนึ่ง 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 Thunder Cloud Blizzard Thunder ไฟสาม ไฟ ไฟ โอ้ยเฮีย ตัวไหนก่อนบอกมาข้าพเจ้างง ไปสาม ไปหนึ่ง ไปหนึ่ง Thunder ไปหนึ่ง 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 ทานโทษวิสาด ไฟสาม ไฟหนึ่ง ไฟหนึ่ง โอเค ไฟหนึ่ง Thunder โย เอาให้ถูกนะ ไฟอยู่ด้านซ้ายองุ่นอยู่ด้านขวา ถูกต้องไปเอาของ เอาของให้เอาของให้ โอเค ผ่านให้คนอื่น pass pass ลุย ลุย Thunder ต้องให้หมดเห็นมุมกว้างนะ เพราะว่าเราต้อง ฆ่าเสาอย่างรวดเร็ว วิสาด Thunder ไปตาม ไปหนึ่ง ไปหนึ่ง สแกต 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 สแกตโอเค ไปสาม สแกต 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 ไปสาม สแกต สแกต แกต Thunder ไปสาม เลอ ไปสาม สแกต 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 ไปสา ทันเดอร์ ไปหนึ่ง ไปหนึ่ง ลิมิตเบรก โอ้จบแล้ว สุดยอด ให้ อ้าวเวทขาวรีบออกทำไม จะให้เวทขาวซะหน่อยให้แทงแล้วกัน โอเค รูทให้พาร์ท เย้ได้ combination 2คนเลยทำดีมาก โอเคดู